นี่พี่น้องครับพามาชมสวนไอ้ลูกพลับนะครับ เพิ่นก็สิเก็บไปแน่แล้วครับยังเหลือดกคือเก่าอยู่เถี่ย อืมดกงามครับพี่น้อง นี่แหละครับ สะออน ปลูกอยู่บ้านจักต้นคือดีคักครับนี่ งามโอ้ยกองดินอยู่ครับพี่น้องว้าตัว ต้นน้อยๆเด้ครับพี่น้องป๊าดตัว อ้วน ต้นเดียว ต้นละสี่ร้อยห้าร้อยกิโลก็สิบ่ได้อยู่บ่ครับเนี่ย นี่นะครับ ข้างสวนดอกไม้ใบไม้พวกผมเนี่ยครับเนี่ย ทางนั้นก็สิเป็นอะโวคาโดครับอะโวคาโด อืม สวน เอาแม่นหยังเนาะพ่อใหญ่นั่นเนาะ เพิ่นก็ถ่ายคลิป